สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมเจ้านี่เลยครับ เจ้าตัว Everest Titanium สี่คูณสองนะฮะนั่นเองนะครับ และคันนี้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมและมีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เจ้า Ford Everest สี่คูณสอง ตัวนี้นะครับ มีการตกแต่งกระจังหน้า FORD แบบนี้ เห็นไหมฮะ มีไฟหน้า สาม จุด และมีตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Everest ในการตกแต่งเพิ่มเติมมาให้กับลูกค้านะครับ อ่า และตัวนี้ตัว สี่คูณสอง เป็นไทเทเนียม ความแตกต่างของไทเทเนียมกับ สี่คูณสี่ เนี่ย คือตัวเนี้ยนี่เห็นไหมเป็นไฟ แอล อี ดี ธรรมดา แล้วก็ไฟ Daytime Running Light ตัว สี่ นะครับ แต่อันนี้ในความธรรมดาของเขานะครับ ไม่ธรรมดาเลย เพราะออปชันตัวเนี้ยเหมือนตัว สี่คูณสี่ ทุกอย่างทุกประการยกเว้น ระบบ Off Road โฟร์ High โฟร์ Low แค่นั้นเองครับ ที่เหลือเหมือนกันแทบทุกอย่างเลย และคันนี้ก็ยังมี Panoramic Moonroof ด้านบนอีกด้วยนะครับอ่าและด้านล่างนะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกหันไปในทิศทางที่เพิ่มความเข้มแสงให้กับเรา ขณะที่เราเลี้ยวพวงมาลัยนั่นเองอีกฝั่งจะดับ และไปเพิ่มความเข้มแสงให้อีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง และตัวนี้ก็ยังมีนี่ครับระบบ Adaptive Cruise Control ด้านล่างมีมาให้และเซ็นเซอร์หน้านะครับผมอ่าอันนี้คือระบบครบจบจริงๆ ผมบอกเลยนะว่า สี่คูณสอง ไม่น้อยหน้า สี่คูณสี่ นั่นเองนะครับ บอกเลยไม่ต้องกลัวครับว่าเฮ้ยเราอยากจะได้ระบบของ สี่คูณสี่ Everest เนี่ยเพื่อที่จะไปลุยไปอะไรพวกนี้ผมบอกเลยว่าปีหนึ่งใช้ครั้งครั้งเดียวครับ ตัวนี้ถือเป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ ตัว Everest Titanium ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีเครื่องยนต์เหมือน สี่คูณสี่ เลยเห็นไหมอ่า bi-turbo สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็มีสลักคำว่าไทเทเนียมด้านข้างมาให้ ตัวนี้เป็นตัวสีหายากด้วยก็คือสีเทาดำนั่นเองนะครับ นี่เห็นไหม เป็น metallic แบบใส่ glitter แบบเออสวยงามเลย ถ้าเป็นอาหารก็แบบโรยเกลือเพิ่มอะไรเงี้ยอ่าทำให้แบบ เฮ้ยดีว่ะสวยนะ แล้วตัวนี้มีครอบไฟหน้าเห็นไหมครับ ทำสีดำอ่าให้ให้แบบรับกับกระจังหน้าตัว FORD เลยนะครับ นี่ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ ของ Goodyear มีมาให้เหมือนกันกับตัว สี่คูณสี่ อ่าคิ้วล้อเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะครับ อ่ากระจกด้านข้างก็เป็นสีดำครอบไปเลยปุ๊บกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเห็นไหม มีมาให้ทุกอย่างเลยนะ แล้วก็นี่ครับ ครอบ ด้านบนเป็นสีดำ ปกติแล้วตัวไทเทเนียมนะครับจะเป็นสีออกเงินเงินนิดนึงแต่ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเลยเพราะว่าอันนี้เขาทำการตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ และนี่ผมพามาดูไฮไลท์ของคันนี้ก็จะมี panoramic moonroof เห็นไหมสวยมากนะครับอ่า คิ้วกันศาสตร์มีมาให้เรียบร้อยเออ ตัวนี้ก็ยังเป็นครอบมือนะครับเป็นแบบ ครอบสีดำนะครับล็อกรถ touch screen ตรงนี้ปลดล็อกรถ อ่าคล้องมือเข้าไปก็คือการปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บอย่างนี้ก็เปิดได้เลยนะ และดูนี่ครับอ่าความเงาความสวยของสีเทาดำนั่นเองเห็นไหมฮะ สวยงามมากนี่ความพิเศษอีกอย่างเลยก็มีครอบไฟท้ายเห็นไหมครับ นี่เป็นแบบทรงแบบ Transformer เลยอ๋อสวยมากนะครับอ่า ตัวอักษร Everest ครอบด้วยอะคริลิกใส เป็นไงครับ ผมบอกเลยว่านี่คือความหรูหราในมิติใหม่ของรถ พี พี วี ขนาดครอบครัว เจ็ด ที่นั่งแบบนี้เลยนะฮะ อ่ามีระบบเปิดฝาท้าย Kick Sensor กดจากรีโมท กดจากด้านหน้าหรือว่ากดจากปุ่มด้านหลังระหว่างตัว R กับตัว E ได้เลยเรียบร้อยนะครับ คือใช้งานได้ดีมากคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ต่างจาก สี่คูณสี่ เลย ถ้าเราไม่ได้ใช้ระบบ โฟร์ High โฟร์ Low อะไรอย่างนั้น แล้วโหมดการขับขี่ ผมบอกไว้ว่าตัวนี้คือคุ้มค่านะครับ อ่า และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Bas Fam Car นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าสนใจรถฟอร์ดทุกรุ่นอย่าลืมโทรมานะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย